สวัสดีครับเราให้ดู ออฟฟิศร้านเจนาเชยหรือร้านเจเจมจันแห่งใหม่นะครับ ที่ฟ้างฝางที่จะต้อนรับผู้คนที่มาติดต่อเรื่องพลอยนะครับ ก็เป็นบ้านตึกสองชั้นครึ่ง แล้วก็ สองชั้นครึ่งสองห้องนะครับ สองห้อง เราก็เพิ่งย้ายมายังจัดไม่เข้าที่นะครับเราให้ดูว่าสองสามวันนี้เราเงียบไปจาก YouTube เพราะว่าเราเตรียม ย้ายเตรียมงานนี้มาเป็นแรมเดือนนะครับ เราก็ทาสีตกแต่งนะครับ ต้อนรับคนที่มา ได้ด้วยนะครับแล้ววันหน้ามาเป็นกลุ่มเป็นคณะเราก็มีสถานที่กว้างขวาง บ้าน รถด้านหน้าจะมีรถวิ่งเข้าได้นะครับ ด้านหน้า รถจะวิ่งเข้ามาอยู่ด้านปากซอย นะครับ ปากซอยของร้าน นี่ตึกนะครับตึก ตึกของเรานะครับ สองห้องนะครับ อันนี้ยังยังทำไม่เรียบร้อยนะครับแต่ก็พร้อมที่จะต้อนรับ ผู้ที่มาเยือนนะครับ ซอย ด้านในบ้านครับ ด้านหน้าซอยนะครับมองเห็น มองเห็นรถนะครับ มองเข้ามานะครับในร้านเจเจมจัน ร้านเจนาเชยแห่งใหม่นะครับ ตึกสองชั้นครึ่งสองห้องนะครับ สองชั้นครึ่งสองห้อง ครับสองห้องนะครับด้านหน้าจะเป็นร้านสมานใจการช่าง ครับด้านหน้าก็เป็น ออกเหล็กนะครับ ร้านเจเจมจัน ออฟฟิศหรือร้านเจเจมจันนะครับเปิดเป็นสำนักงานนะครับ